สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบอล เชิญยิ้มโพสต์อีกครั้งฟาดกลับคนไลฟ์แถลงไม่จริงพูดไม่หมดกลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวหลังจากที่บอล เชิญยิ้มได้ออกมาประกาศเลิกรับงานคู่กับโชคไทยรถแห่หลังมีปัญหากันในการขึ้นแสดงคอนเสิร์ตด้วยกันซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ออกมาแถลงพูดในมุมของตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างล่าสุดบอลก็ได้ออกมาโพสต์ระบุว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอผมเห็นใจพี่ดอนมากครับ #save พี่ดอนคือเรื่องจริงทั้งหมดพวกเราไม่เคยคิดทำร้ายใครที่คุณไลฟ์แถลงไม่จริงและพูดไม่หมดครับพร้อมแชร์ข้อความจากเฟซบุ๊ก Pacharagkorn Nilgaew ที่ออกมาโพสต์เกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องราวข้างต้นว่านั่งคิดมา2 วันแล้วว่าจะไม่พูดอะไรเพิ่มแล้วแต่ก็มีพี่ๆน้องๆมาทักถามเยอะงั้นตอบข้อสงสัยเอาแบบว่าเข้าใจง่ายๆครับพร้อมทั้งแจ้งรายละเอียดเรื่องรถตู้เรื่องคิวงานเรื่อง backup 2วงและเรื่องที่ระบุวง backup พร้อมทั้งระบุลงท้ายว่ากรุณาพูดให้หมดอย่าแค่พูดจั่วหัวให้คนฟังคิดไปเองว่าผมไม่ดีเพราะยังมีเรื่องที่ล็อกคิวงานแล้วแต่คุณลืมลงคิวทำคิวหลุดอีกไม่อยากรื้อข้อความในไลน์มาตอกย้ำนะแฮชแท็กขออนุญาตพูดตามจริงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ